หลังจาก เจ้าหน้าที่เขามาปรับ ตู้นอนให้เป็นตู้นั่งแล้วนะครับ ตอนนี้เรา พ่อลูกอยู่ที่สถานี ศาลายา กำลังจะไปลงสถานีหน้าแล้วเปลี่ยนใจตอนแรกนึกว่าจะไปลงสถานีกลางบางซื่อเขาเรียกสถานีอะไรนะอะไรพิวัตรนะ แต่ยังคุ้นปากอยู่ก็สถานีกลางบางซื่อนะครับก็จบทริป การเดินทาง Toyota Youth Super Series นะครับของ ทุกๆคนนะครับตั้งแต่วันที่2ถึงวันที่7สนามที่3สุราษฎร์ธานีปีนี้เป็นปีที่2นะครับอาจจะเป็นปีที่1ของหลายๆคนก็ขอให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แล้วก็เก็บเกี่ยวบรรยากาศทุกสิ่งทุกอย่างที่ อยู่ในสนามอยู่ขอบสนามแล้วก็อยู่ในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ
ถึงแล้วนะครับ
โค้ชพ่อโค้ชแม่นะครับครอบครัวนักกีฬาพลังบวกที่เดินทางมาทุ่มเทแค่ไหนถามใจเธอดู ลูกๆเราแม้ไม่ติดรางวัล ก็ได้ประสบการณ์และเราเอง ถึงได้รางวัลก็ยังต้องพัฒนาแล้วก็ ไปต่อนะครับอะไรที่ต้องปรับปรุงก็ต้องแก้ไขแล้วก็ ไปสู่เป้าหมายต่อไปในสนามที่4นะครับพบกันที่จังหวัด นครราชสีมานะครับวันนี้ก็บรรยากาศเป็นยังไงบ้างกับการมา เดินทางด้วยเครื่องบินและกลับด้วย รถไฟก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ประทับใจมากๆเอาไปตรงนี้ประทับใจมากๆเพราะว่าไม่เคยมา ตู้นอน
ได้ไปรถไฟแล้วนะครับ
ที่เป็นตู้นอนที่เขาเรียกว่าเป็นตู้นอน
คุณพรณชา
แล้วก็ตู้นอนที่เขาเรียกว่าไม่ได้จองตัวกันง่ายๆเราจองของเครื่องบินมาที่
สถานีรถไฟสุราษฎร์ธานีอำเภอพุนพินนะครับ
สามารถที่จะ มา
น่ารักมาก
ที่เคาน์เตอร์แล้วก็
รถออกตอน 22:24 น
ห้อง ห้องเรา
เป็นรถนอนชั้นหนึ่งนะคะ
เบอร์ ก็ 10ได้ทั้งบนทั้งล่าง ได้แต่แค่ข้างล่าง แล้วก็ซีตัสก็สูงไม่เกิน145ก็เลยสามารถ ได้ราคา ของเด็กนะครับก็คือ ไม่ต้องเสียราคาเต็ม แล้วก็นอนกับ พ่อนี่แหละ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับในช่อง โค้ชพ่อโค้ชแม่โค้ชพี่เอกครอบครัวนักกีฬาพลังบวกนะไม่ใช่ครอบครัวนักกีฬาพร้อมบวกนะ <laughs> ความรู้สึกของเด็กน้อยเป็นไงบ้าง หลับสบายไหม ดื่มน้ำหน่อย ดื่มน้ำไม่เยอะจะได้ไม่ไอ ตดหรือเปล่า <laughs> ห้ามไว้ว่าห้ามตดเพราะว่ามี พี่เขานอนอยู่ข้างบนด้วย หนึ่งในความฝันที่เป็นจริง อยากมาเดินทางด้วยรถไฟไหม เครื่องบินก็ดีครับรถไฟก็ได้ ก็ทำให้มันหลากหลายทำให้ชีวิตมันมีรสชาติเหมือนตีแบดเหมือนแข่งขันต้องเล่นลูกให้หลากหลาย <laughs> โอเคเราพบกันใหม่สวัสดีครับ เดี๋ยวลงสถานี บางบำรุแล้วก็เรียกแท็กซี่ต่อไปพระราม2ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วพบกันนะครับทุกคน